สวัสดีครับ พบกับช่องเกษตรบ้านนายามเช้านะครับ วันนี้มาเก็บฟักทองครับผม ฟักทองตัวที่แก่นะ แล้วก็ผสมเกสรไปด้วยบางส่วนนะครับ อันนี้ผสม จนหมดแล้วนะ ไม่ค่อยมีแล้วครับ มีก็มีน้อยครับ หนึ่งลูกสองลูก ทุกเช้า นี่ แต่ที่ผมมาเก็บวันนี้ก็คือตัวที่ปลูกไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ แก่หมดทุกลูกแล้วครับ เก็บได้แล้วนะ นี่ แก่ทุกลูกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันทุกลูกเลยนะครับ นี่ วันนี้ แต่พอดีว่าลงมาแล้ว ลงมาแล้วคุณแม่เก็บไว้ให้แล้วครับ แม่ผมเก็บไว้รอแล้ว นี่ เดี๋ยวเดินดูว่ามันจะมีกี่กองนะ นี่ก็เยอะอยู่นะครับ สองสี่หกแปดสิบสองสี่ ยี่สิบสองสี่หกแปดสามสิบสามสองสามสี่หกสามแปดประมาณสี่สิบลูกครับตรงนี้ ลูกเล็กลูกใหญ่ค่ากันนะ นี่ตรงนี้จุดหนึ่งครับ ลูกประมาณไซส์ กิโลหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ประมาณยี่สิบลูก เดี๋ยวเราเดินดูกันครับว่ามันยังจะหลงเหลืออีกไหม หรือแม่เก็บหมดทุกลูกแล้ว เดินดูกันครับ ตั้งแต่ฝนตกนี่หญ้าสวยงามมากครับ หญ้านะไม่ใช่ ต้นฟักทองครับ เกลี้ยงเลยอ่ะเนี่ย ไม่เหลือสักลูกแล้วมั้ง หมดแล้วครับ แม่เก็บไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวเดินดูอีกรอบหนึ่ง จะมีไหม อืม พอเราเก็บลูกนะครับเนี่ย มันจะแตกยอดออกมาใหม่เนี่ยแล้วก็จะออกลูกใหม่นะ อันนี้คือเก็บ นี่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 เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ต้นนี้ผมจะเก็บตั้งแต่แรกๆเลยนะครับมันหมดไปแล้วแล้วทีนี้มันก็จะแตกใบออกมาใหม่แตกยอดออกมาใหม่ นี่หลายต้นเลยครับนี่ แล้วมันก็จะพยายามออกลูกใหม่ครับ นี่ เห็นไหม นี่ เล็กๆนี่ หมดหรือยังเนี่ย <coughs> นี่ครับอีกจุดหนึ่งครับ สองสี่หกแปด หกยี่แปดสามสิบสองสี่สามห้าสามสิบห้าลูกนะตรงนี้ สามสิบห้าลูก เอ้หมดเกลี้ยงเลยเหรอ อ้าว นกกระทา โอ้ยังหลงเหลือลูกเล็กอยู่นี่ไง อืม อ่ะกล้องโดนน้ำ <coughs> เจออีกแล้วหนึ่งลูกโอ้หลบอยู่นี่ ได้เพิ่มอีกสองลูกนะ นี่ อันนี้ผมก็ทยอยขายเองไปเรื่อยๆนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทครับผมขายในราคาประมาณนี้นะขายเองนะขายปลีกนะครับ พันลูกเล็กนะครับเป็นที่นิยมของตลาดนะครับช่วงนี้ แต่ก่อนเขานิยมแต่ฟักทองลูกใหญ่ๆกันนะครับ ทำน้ำหนักดีๆเกรดน้ำหนักเยอะๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะครับ ลูกค้าต้องการลูกที่มันเล็กๆแล้วก็ มันหวาน อันนี้เน่าหรือเปล่าอันนี้เน่านะครับ ตอนนี้ลูกเล็กกำลังตีตลาดเยอะกว่านะครับตอนนี้ ลูกเล็กเนื้อแน่น หวานมันนะ ตอนนี้ลูกเล็กกำลังตีตลาดนะครับปีนี้ มีแนวโน้มว่าปีหน้าเนี่ย ลูกเล็กเนี่ย น่าจะตีตลาดเยอะกว่านี้อีก แล้วมี มีพ่อค้าทาง ตลาดนะครับ ตลาดใหญ่ทาง ตลาดสี่มุมเมืองนะ <coughs> แนะนำให้ผมปลูก เป็นฟักทองพันธุ์ ญี่ปุ่นนะครับ พันธุ์ผสม จะเป็นลูกเล็กเนื้อแน่น เนื้อเยอะครับ แล้วเขาบอกว่าจะมารับซื้อนะครับ ก็เลยยังยังคิดอยู่นะครับว่า จะปลูกดีไหมนะ ยังคิดอยู่นะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ก็ยังยังไม่มีนะครับ อืม แต่ถ้าปลูกได้ก็ มีคนรับซื้อก็จะดีนะครับ ง่ายต่อชาวเกษตรกรอย่างเรา เราก็อาศัยปลูกในจำนวนเยอะๆ อันนี้ผมปลูกในเนื้อที่ก็ไม่เยอะนะ ไม่ถึงหนึ่งงานด้วยซ้ำนะครับ ไม่ถึงหนึ่งงานด้วยซ้ำ แล้วก็ทำห่าง เดี๋ยวฤดูกาลต่อไปเนี่ยต้องต้องรีบลงแต่เดือนตุลาเนี่ยครับ ปลายฝนเนี่ย เราจะเริ่มปลูกกันเยอะๆเลยนะครับ ปีหน้านะ มีแนวโน้มว่า ตลาดต้องการลูกเล็กเยอะครับผม เพราะว่ามีพ่อค้า สองคนครับที่ติดต่อมาตอนนี้ อยากให้ปลูกฟักทองให้นะครับ ไม่ได้รวมของน้าสาวนะครับ น้าสาวนี่ยังไม่ได้ตกลงกัน ตัวนี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่เขาให้มานะครับ นี่ กำลังออกลูก ส่วนมากผมจะปลูกไม่ค่อยเยอะเพราะว่าจะขายเองนะครับ แต่ถ้ามี มีพ่อค้าที่ต้องการ ผลผลิตเยอะๆ ผมก็จะลองปลูกให้นะครับ ตอนนี้มีสองคนครับที่ติดต่อมานะ อยากให้ปลูกให้นะ เดี๋ยวใกล้ๆถึงฤดูกาลก่อน ฤดูกาลหน้าก็เราก็จะมา ต้องทำเป็นแปลงยาวครับ ปลูกในแปลงยาว จะมีอยู่ นี่ แปลงยาวตัวนี้ครับ แล้วต้องปรับพื้นที่หน่อย นี่ แปลงนี้ก็เกือบเกือบไร่ครับ ดีไม่ดีอาจจะถึงไร่นะ ยังไม่ได้วัด กับแปลงนี้ ถ้ามีการติดต่อมาก็จะลงแปลงยาวนี้นะครับฤดูกาลหน้านะ มันมีแปลงยาวหลายแปลงครับหนึ่งสองสามสี่จนนู่นนะถึงวัวขาวๆตัวเล็กๆนู่นครับต้นไม้นู่น ก็จะลงทั้งแปลง แปลงยาวๆทั้งหมดเลยครับส่วนแปลงเล็กๆจะไว้ลงข้าวโพด เพราะว่าจะได้คุมน้ำได้ง่ายนะข้าวโพด ถ้ามีการ ปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะ มาคุยมาอัปเดตกันให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ ผลผลิตไม่ค่อยเยอะครับ รวมๆทั้งหมดก็ร้อยกว่าลูกเองครับไม่เยอะ ในจำนวน เก้าสิบแปดหลุมนะครับเก้าสิบแปดหลุมตัวนี้หลุมละสองต้นนะ ได้ผลผลิตมาร้อยกว่าลูกเองครับ ถือว่าไม่เยอะนะ เพราะมันไปเน่ามันไปเสียช่วงแมลงวันทองเจาะลูกเล็กๆนะ อันนี้พูดตามความจริงเลยนะครับไม่ได้โกหกนะครับ ได้ร้อยกว่าลูกครับ ประมาณ ร้อยสี่สิบประมาณนี้แหละครับร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบลูกนี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็นลูกที่กำลังพอดีนะครับหนึ่งกิโล กว่าหนึ่งกิโลสองโล ไปถึงสองโลกว่านะครับประมาณนี้โดยเฉลี่ย ลูกในราคานี้แหละครับขายง่ายครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ